หัวฉีด D-TRACKER 248 250 <laughs> มันเป็นรหัสอะไร หัวฉีด D-TRACKER 248 250 <laughs> มันเป็นรหัสอะไร ก็ที่ถอดมาก็เป็นรหัส 10N นะครับ ทีนี้เราจะมา test กันดูว่า 10N อ่ะ มัน test กับเครื่องจริงๆอ่ะมันได้กี่ซีซี นะ วันนี้เราก็ได้โอกาสนะครับ เปลี่ยนแบตแล้วก็ล้างหัวฉีด เดี๋ยวเรา test หัวฉีดกันว่ามันได้กี่ซีซี ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปที่เครื่อง test กันเลย อย่างแรกนะครับ เราก็จะตั้งอยู่ที่โหมด 3 ในเวลา 1 นาที ได้เท่าไหร่ก็คูณ 4 เหมือนเดิม แล้วก็ปั๊มติ๊กก็เดี๋ยวจะอยู่ที่ 3 บาร์นะครับ น่าอยู่ 3 บาร์แล้ว จะยืนอยู่ที่ 3 บาร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเวลา 1 นาที ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะคูณ 4 ผมก็เนี่ยเพิ่งได้จับ 10N ตัวแรก นะครับ ที่ถอดจากรถนะ D-TRACKER ทีนี้ก็เอามาเป็นข้อมูลกัน ให้ดูตัวเลขด้วยนะครับ อยู่ที่ 60 นะครับ 60 เดี๋ยวเขย่าหน่อย ก็อยู่ที่ 60 ซีซี คูณ 4 6 อะไรนะ 6 4 24 ก็ได้ 240 ซีซีนะครับสำหรับ D-TRACKER 10N เผื่อใครจะไปหาไล่หา test กันมันเป็นหัวฉีด S3 นะเดี๋ยวถอดให้ดู มันจะเป็น S3 แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันที่รถดีกว่า ก็จะเป็นรหัส 10N นะครับเป็นรูข้าง 2 ข้าง อันนี้ก็เป็นครอบหัวฉีดเดี๋ยวเราจะใส่กลับเข้าไปที่เดิม ส่วนเรื่องรถจะสตาร์ทติดไหมอันอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ว่าหัวเทียนบอดหรือว่าเป็นอะไรนะครับพอดีเขาให้เข้ามาเช็ค นี่น็อตนี่จะเป็นบูท สายปลั๊กก็เหมือน S3 เลยใส่กันได้พอดีเป๊ะ ทำการใส่ถังน้ำมันก่อนครับ อันนี้คือสาย น้ำมันเข้า อะไรนะเข้า ครอบหัวฉีด นะโอเค ส่วนนี้คือ สายปั๊มติ๊ก มันจะมีสายระบายข้างหลัง สายน้ำมันล้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ย ท่ออะไรต่ออะไรไม่รู้ <laughs> เส้นหนึ่งปึ๊บ จะล็อกอยู่กับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราลอง สตาร์ทกันดู ลืมนะครับเสียบ สายปั๊มติ๊กด้วย นี่เดี๋ยวเราก็ทำการยึดถังก่อนนะครับแล้วมาลุ้นกันว่า <laughs> จะสตาร์ทติดไหม คันนี้นะครับเพราะว่าเราทำการถอดล้างหัวฉีดแล้วมันก็ไม่เสีย test แล้วก็อยู่ นะ200เท่าไหร่ test อยู่หลายรอบนะ203 204ประมาณนั้นนะครับแต่ที่เขาเคลมมันจริงๆว่า ผมไม่แน่ใจนะนี้คือจากเครื่องที่ผม test นะทีนี้เราติดเครื่องกันดูก่อนว่าจะติดไหม หลังจากล้างครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปลองสักเกียร์สองเกียร์ <laughs> ปลอดภัยใส่หมวก <laughs> โอเคก็ สตาร์ทติดขี่ได้ปกติ ก็น่าจะเป็นที่หัวฉีดมันสกปรกนะครับเพราะว่า test ที่แรกได้200นิดๆนะครับทีนี้มันสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวไปทำการล้างหลายแล้วก็นั่นแหละ test ดูก็ได้ประมาณ204ตามที่เห็นเนาะ ก็ 10N สรุปว่า 10N แท้นะครับใน D-TRACKER 248 หรือ 250 cc อ่ะ มันก็อยู่ที่ 240 cc หัวฉีด เป็น S3 นะครับเผื่อใครจะหาไล่แต่บอกเลยว่าของแท้ เท่าไหร่ไม่รู้หลักพันมั้งแต่ถ้าหัวฉีดแท้แล้วจบ ก็ดีกว่านะครับก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ